ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยดู เขืองเน้นๆ สวัสดีครับมาพบกับเราช่องครัวท้ายบ้านทานอร่อยกันอีกแล้ว วันนี้เราก็มากับเมนู ยำไข่เยี่ยวม้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย ครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำ น้ำยำกันก่อนเลยครับ เริ่มจาก ใส่ขิงลงไปก่อนเลยใส่ไปเลย ตามด้วยกระหอม ตามด้วย พริก ใส่ไปเลย ตามด้วยขึ้นช่ายใส่ไปเลย พวกเครื่องนี่เราก็ใส่ตาม ที่เราต้องการนะครับใส่หมากใส่น้อยตามที่เราชอบเลย ต่อไปก็ปรุงรสครับ ก็ใส่น้ำปลาไป2ช้อนโต๊ะครับ เราก็จะปรุงให้ได้รสชาติ เปรี้ยวหวาน เผ็ด แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองไป2ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ ใส่ไป3เลยก็ได้ แล้วตามด้วยน้ำตาล1ช้อนโต๊ะ เราต่อด้วยชูรสครับ ประมาณครึ่งช้อนชาใส่ไปเลย แล้วก็ขยำมันเข้ากันครับคลุกเข้ามันเข้ากัน เกือบลืมอีกแล้วเกือบพิสูจน์ ลืมมะนาว ใส่มะนาวไปด้วย แล้วก็ใส่ประมาณ ลูกหนึ่ง เพราะผมเป็นคนชอบเปรี้ยว เปรี้ยวเรากินรสชาติซีดซาดนี่ เลยใส่มะนาวเยอะหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยซอสพริกครับใส่ไปเลย เพื่อให้ความสีสัน มันดูสวยงาม ใส่ซอสพริกไปน้ำยำมันมีสีสันสวยงาม เข้มข้น แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เราก็สำหรับน้ำยำนะ เราลองชิมก่อนเลยว่ารสชาติมัน ถูกปากเราหรือเปล่า ชิมน้ำก่อน เปรี้ยวหวาน ขัดเค็มเดี๋ยวเติมน้ำปลาสัก2 ช้อน ขัดเค็ม เข้าท่า ต่อมาแล้วก็ จะหั่นไข่เป็นชิ้นๆเรียงใส่จานไว้แบบนี้ แล้วเราก็เอาน้ำยำมาหลาดเลย หลาดเลย โอ้ครับ เนี่ยใส่เครื่องถึงๆของอะไรใส่เครื่องถึงๆนี่ เขาถ่ายแล้วไม่ต้องห่วง แล้วเราก็ จะโรยหน้าด้วย ถั่วลิสงคั่วพร้อมจะช่วยให้ความมันมีความมันนิดหน่อยโรยไปเลย เนี่ย แล้วก็ตบแต่งด้วย ใบผักชี ให้มันสวยงาม แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย แล้วเราไปลองชิมกันเลย ว่ามันจะอร่อยถูกปากหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับ ว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากหรือเปล่า ลองกันเลยครับ ดูครับนี่ ตักเอาคำโตๆเลย ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยดู เขืองเน้นๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เหลือจอดเลยเหลือจอด อะไรไม่เหลือจอด เข้าท่า ยอดเลยยอดเลย ของอะไรเนี่ยตามเครื่องถึงๆเนี่ย ไม่ต้องหวงรับประกันเลย แล้วร้อนขำ เนี่ยครับเป็นไง อร่อยจะบอกใครเชียว บอกไปแล้วดิ ครับ แล้วขอ3 คำเลยแล้วกัน ให้3 คำเลย เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ ครับสำหรับเราช่องครัวท้ายบ้าน ทานอร่อย กับเมนูยำไข่เยี่ยวม้า ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ถ้าดูแล้วชอบวิดีโอนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากเรา ฝากดูกันยาวๆตลอดจนจบคลิปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างผมมีกำลังใจทำต่อไป แล้วถ้าใครมีวิธีการที่แตกต่างก็เสนอแนะ หรืออะไรพูดคุยกันได้ คอมเมนต์ด้านหลังมาได้เลยครับสวัสดีครับ